80ครับวัย29ครับเจ้าตัวนั้น21เท่านั้นเอง
จังหวะอยู่นะครับ โอ้โหลูกนี้สวยครับ
โอ้ กวาด สายกระแทกรบกวนแล้ววางขวาหาจังหวะครับมา โอ้ยดูเหมือนจะเจ็บครับดูเหมือนจะเจ็บนะครับ
โอ้โห
F16 ครับบิดพลิกได้นะครับ มาดูเหมือนจะกังวลกับ
นี่ครับเจาะช่วงล่างไปครับ F16 ขวาไปยังไม่เข้าครับ ลากมาครับวงในโอ้มีสะบัดศอกแบบนี้ครับ
โอ้ยเอาครับ สวยงามครับหักศอกลูกนี้ ระยะประชิด
นาชัยกับ เมดี้บายัตจากอิหร่าน
แต่ใหญ่ดีจริงๆครับคู่ต่อสู้
16ไม่มีใครยอมใครแน่นอน
F16 ก็ดูจะดีขึ้นครับยกนี้
ต้องเดินติดแบบนี้แหละครับ ได้ส่งได้จังหวะไม่ได้กิน F16 ง่ายๆเลยครับ ขยับ จิ้มซ้ายโอ้โหโดน
สังเวียนนี่แม่ก็บอกว่ามีอารมณ์ร่วมแหละครับ ยิ่งเป็นนักมวยชาติตนชาติที่เรารักเราเชียร์เนี่ยแม่
ฟังนะครับเมดี้ ศอกสะบัดของ F16 มีตลอด เดินเบียดเข้าไปครับ สายไม่ถึงจิ้มลำตัว
ครับชุดนี้โอ้โห เอาครับได้ใจแล้วครับ F16 จรวดทางเรียบควบแล้วควบแล้
โอ้โดนหมัดขวาครับ
ว โอ้เหลือเชื่อจริงๆครับนี่ครับหมัดมวยครับ โอ้ทำท่าจะไม่ดีครับต้นน้ำของ F16 แต่ว่านี่ครับมายกหนึ่งนี่ทำท่ายางจะแตกครับ F16 ยก2ได้นับยก3เอาครับอย่าไปเป้าอย่าแ
เสียหลักเสียหลัก
ม่มาแก้โดยการ
ตอนนี้ความพยายามต้องอยู่ที่เมดี้บายัตแล้วล่ะครับ เสียนับไป แต่ดูเหมือนว่ายังไม่ดีขึ้นนะครับ รูปเกมเลยครับทางด้านของไควาโซเลมานี่
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห ร่วงอีกแล้ว
แม่ เที่ยวนี้หันหน้าหาลูกพี่เลยครับ
โอ้ทั้งสับทั้งตอกครับ
แม่เอาครับ F16 ตอนนี้ แม่ยิ่งกว่าพระเอกละครช่อง 8ครับรอเลยครับเรียบร้อยครับ
อ้าวเจอบัตรซ้ายครับ
นี่ครับดูท่าเดินครับแม่
แหมลางมันไม่ดีตั้งแต่ปลายยกที่แล้วครับแล้วก็ยกนี้ก็ยังต่อเนื่องครับ
แม่มาแก้ด้วยการจิ้มซ้ายจิ้มขวานะครับแล้วระยะประชิดดูครับ ปักปักย้ำย้ำเข้าไปหูย ทำท่าจะหลับคาเชือกเลยนะครับ ดูดีๆครับจังหวะโน้มศอก1 2 3 4ครับคุณมรุตโอ้โห5ครับ
นั่นแหละครับแม่ มาอยู่หน้าเรซ่าอามัดเนซาร์พอดีเลยครับแล้วลูกนี้ครับแม่โดนซ้าย ลูก